ก็คือว่าครูบาอาจารย์เพิ่นก็
อ๋อครับ
แนวเพิ่นก็เป็นพระผู้ใหญ่
ครับ
อาจารย์ก็ต้องเสียฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นแหน่จักหน่อย
ฟังกันค่ะ
ครับ
ในการเรื่องอะไรที่ว่า มันจะเป็น เรื่องชาวโลกติเตียนหรือว่าเรื่อง
หอม
โลกวัชชะนี่แหละทุกสิ่งทุกอย่าง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สอนเมื่อเราฝึกสมาธิมาแล้วฝึกหยังมาแล้วเราต้องใช้ สมาธิให้ไปทางที่ถูกต้องลูกเพิ่นก็ว่าในทางในของพระ ก็ถามว่าลูกก็สิ safety ก็สิระวังโต เพราะว่ามันก็ฮู้ๆอยู่ว่าเป็นดาบสองคมทั้งๆที่รู้ แต่ว่าถ้าลูกบ่เฮ็ดจั่งซี้ ลูกก็ บ่ได้นั่นแต่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ว่าให้สู้เด้อลูกเด้อให้สร้างพระพุทธศาสนาสร้างให้มันแล้วส่วนญาติส่วนโยมเพิ่นเฮ็ดมาดึงศรัทธาคำว่าดึงศรัทธาศรัทธาในทางใดให้ในทางที่ถูก แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์ทำทุกมื้อนี้อาจารย์ก็รู้ว่า มันผิดอยู่แต่ว่าอาจารย์ก็ต้องฝืนยอมกัดลิ้นตัวเอง เพราะว่า ลางเที่ยอาจารย์ก็นอนไห้พู้นเดะ อันนี้เรื่องจริงออกจากใจ นอนไห้ลางเที่ยนั่งไห้เอ๊ะเป็นจั่งใด พิจารณาเบิ่ง บัดนี้ก็ ถามว่าอาจารย์ก็ ไฟนี่ก็ไฟสุดท้าย ที่อาจารย์จะนั่นแต่ว่าป่านนี้ไฟสิมาร่วมสร้างกับอาจารย์ถ้าอาจารย์บ่อันนั้นก็
อ๋อ
ไฟนี่อาจารย์จะทำเป็นไฟสุดท้ายก็คือว่าสีห้าง
อ๋อ
สีห้าง ก็ให้ทุกญาติโยมทุกคนเข้าใจอาจารย์ว่าทีมงาน YouTube ถ้าสิไผสิมาร่วมสร้างกับอาจารย์พัฒนา
อ๋อ
วัดป่าสามัคคีธรรมอาจารย์ก็ขอเชิญชวนเนาะ
ครับ
เพราะว่าการเล่นการอะไรให้เราดูของมันไม่มีราก ถ้ามันมีรากคือจังต้นชาติต้นดู ต้น บก อยู่ไสมันก็อยู่หัน แนวของมันหมุนแต่งแดงแต่งแดงเป็นตะกร้อ คนบอกอยู่พี่คนทายถ้ำก็อยู่พี่คนออกอยู่ จังหวัดนนทบุรี จักบ่ฮู้สิออกตัวใดคือว่าเขาเจ้าให้เป็นแค่แนวทางคำว่าแนวทางคือการให้เราลองดูถ้าจะให้เพิ่นว่าอาจารย์เน้นตัวไหนเพิ่นก็ว่าเน้นบ่ได้ถ้าไปบอกว่าเน้นปุ๊บเนี่ยตัวนี้เน้นเลยลูกเน้นเลยเนี่ย มันจะเข้าข่าย มุสาวาท มุสาวาทพระกับผิดวินัยไปอีกทั้งคืนทั้งรองข่อยบาปสองเท่าตัว
อ๋อ
ถามว่าข่อยย่านบาปบ่ข่อยย่าน
อื
แม้แต่คนให้ข่อยมาซื้อลอตเตอรี่นี่อาจารย์
ม
ข่อยก็ย่าน ข่อยย่านเพราะหยัง
อ๋อ อ๋อ
พระนะ สบายก็จริงแต่ถ้าเวลาตายตกนรกมากกว่าโยม
อ๋อ
ข่อยรับสองเท่าตัวเต็มๆ
อ๋อ
บ่แม่นข่อยบ่ย้านบาป ก็คือว่ามีหิริโอตตัปปะนั่นแหละความละอายแก่บาปก็ดีแล้ว ว่า นั่นแหละอาจารย์ก็ฝากไว้คันว่าแนวทาง ก็ อยู่ในนั่นละไผชอบตัวไหนก็ฟาดเอาโลด
ชอบตัวไหนก็ว่าเอารถนะครับเนาะ
อืม
ตามใจไผใจมัน
แม่นครับผู้ใด
ไผถูกชะตาตัวใดนำเอาโลด
แม่นครับผม ผู้ใดมักตัวใดจัดเลยครับผม
อัน นี้คุณ
นี่ก็คือแนวทาง
มีญาติโยมนะครับมาจาก
ของพระตีเด้อจ้ะ
ทางไกลนะครับได้ถวายนะครับปัจจัยนะครับ มาจากต่างประเทศนะครับได้ฝาก
ใส่ซอง ใส่ซอง
เงินนะครับมาถวายนะครับ
ใส่ซองใส่จานคน
ฝนใส่จะ
มาถวายให้แก่พระอาจารย์นะครับ
ซ่องมีว่าล่ะพอไหว
โยมใหม่
ใส่จานซื้อก็ได้บ่
ใส่จานพ่อจานอยู่นี่พ่อ
ครับ นี่นะครับ ก็คือ
อันนี้ได้บ่ครับ
โยม มาจากต่างประเทศนะครับ
ได้บ่
ได้เนาะ
FC ช่องดาพารวยกับฝนพารวยนะครับเพิ่นได้
จ้ะ
ถวายปัจจัยนะครับมา ถวายให้แก่พระอาจารย์นะครับเพื่อที่อยากจะได้เอาไปไว้
FC จากทางไกลนะจ้าเขามา
ครับ จากทางไกลนะครับ
ฝากเอฟฝากเอสฝนพารวย
ละ
นี่นะครับ
จ้ะ
กระดาพารวยถวายพระอาจารย์ตีนะจ้า
มาถวายพระอาจารย์นะครับ
สาธุอาจารย์ก็ขอให้พรเนาะ
อนุโมทนาบุญนำเด้อจ้า FC ทางไกล
ครับก็คือคุณ น้อยนะครับคุณน้อยจันทภานะครับ
คุณน้อย
เป็นได้ ครับจันทภา
คุณน้อยจันทภา
จันทับลาแล้วก็
จัน ครับ
จัน
ครับจันทภา
ทับลา
ผ้าครับ
ผ้า
ผ้าพ่อพานสระอาครับ
ผ้า
ครับ
จันทภาทะภา
ครับ
เอา
จันทภา
จ้าใช่ค่ะ
อาจารย์ก็ขอให้พร FC ทุกท่านบ่ว่าจะเป็น
ครับ
FC ของกาฟ้ารวยบ่ว่าจะเป็น FC ของ
ตามมาเลย
พ่อสวัย บ่ว่าจะเป็นของฝนแล้วก็ยังอีก
ดาผ้ารวยครับ
ดาวพารวยจ้ะ
นะรวยและหลากหลายช่อง
ที่ติดตามชมเนาะอาจารย์ก็
ครับ
ขอให้พรทุกคนให้มีความสุขความเจริญเนาะโดยคำว่าภาษาบาลีเนาะ
ครับ ครับ
ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปานาราโสยะถามานิโชติราโส ยะถา สัพพิติโยวิวันจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังพุทธปัจจาจิโนจะตารุธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารังอิมินาบุญญากรรมเมนาด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าอุทิศไปนี้ขอให้ไปคำสู่อุดหนุนบิดามารดา ปู่ย่าตายายครูอุปัชฌาย์อาจารย์ พระมหากษัตริย์ มิตรรักสนิท เพื่อนสารสัตว์น้อยใหญ่ พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงบาลี พระนางธรณี พระนาง คงคลาพระยามัจจุราช นายริยปาน นายพันธุรักษ์เสนาบดี กับทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ สีริคุตอามาตย์ชั้นจตุมหาราชิกา เบื้องบนจนถึงที่สุดมหาภูมิเบื้องต่ำตั้งแต่อเวจีขึ้นมา จนถึงมนุษย์โลกโดยรอบสุดขอบจักรวาลอนันตจักรวาลหากท่านทั้งหลายที่ท่านต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์หากท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเดชะผลบุญแห่งข้าอุทิศไปนี้ขอจงเป็นอุปนิสัย เป็นปัจจัยเพื่อจะกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานในปัจจุบันกาลนี้เถิด สาธุสาธุนาสาริตินาสาริติจะเจ็บจะไข้อย่าจนจะต่ำกว่าคนขอให้เป็นเทวดาจะเกิดที่ของใดขอให้แคล้วคลาดพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาด พุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมอมนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะมะอาอูเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจัญไร ขอให้อนาถานหายไปจากตัวญาติโยมให้มีแต่คำว่าความสุขความเจริญรุ่งเรืองด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
อันนี้ก็เป็นตัวเลขของพระอาจารย์ตี๋เพิ่นนะครับ ที่เพิ่นได้ให้มา ในงวดนี้นะครับแอดมินก็ได้มีโอกาสนะครับ มานำตัวเลขนะครับ มาฝากมาต้อนให้ FC ได้ดูได้ชมกันนะครับ หลังจากที่ทางพระอาจารย์ตี๋เพิ่นให้ตัวเลขมานะครับ เพิ่นก็ได้บอกไว้นะครับ ว่าเพิ่นจะให้เป็น งวดสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวเลขชุดนี้นะครับก็จะเป็นตัวเลข ของพระอาจารย์ตี๋จะเป็นตัวเลขงวดสุดท้ายแล้วนะครับเพิ่นก็จะพอปล่อยตัวเลขอีกแล้วนะครับ แอดมินก็เลยได้มาติดตามตัวเลขนะครับ เพื่อที่จะได้นำไปฝากให้ FC ได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็มีตัวเลขนะครับ264นะครับ315นะครับ385นะครับ658นะครับ เลขล่างนะครับ2ตัว5556นะครับนี่ก็เป็น ตัวเลขนะครับที่ทาง
5565
พระอาจารย์ตี๋นะครับเพิ่นได้ นำมาฝากนะครับให้แก่ FC นะครับเป็นงวดสุดท้ายนะครับ ตามที่ลูกศรที่เพิ่นซี่ให้นะครับก็ให้เน้นนะครับ ให้เน้น3นะครับเน้น3เน้น5นะครับ เน้น3เน้น5นะครับก็ จับใส่กันเอานะครับเนาะเพิ่นบ่ได้เขียนให้นะครับเพิ่น ขีดลูกศรให้นะครับซื่อๆนะครับว่าให้เน้น เน้นคือให้เน้น3ครับเน้น5นะครับ ก็ฝากบอก FC นำในเด้อเพิ่นยัน ตัวเลข อันนะครับเพิ่นก็เลยขีดลูกศรให้นะครับให้เน้น3กับเน้น5นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับนำมาฝากให้ FC ได้ดูได้ชมกันนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับก็ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามและรับชมนะครับฝนพารวยนะครับขอบคุณ
ดาพารวยค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ